ตลาดอาหารทะเลสดเขาตะเกียบนะครับผมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยสดมากๆ ขึ้นจากเรือปุ๊บ ขายปั๊บ บ้านหัวเขารีสอร์ทแอนด์แคมปิ้งครับ ค่ากางเต็นท์ที่นี่เนี่ยอาจจะแค่หลักร้อยนะครับ แต่ดูวิวข้างหลังผมสิครับ นี่มันวิวหลักล้านชัดๆ ผมขับนิสสันนาวาร่าพาทุกคนมาอยู่กันที่หาดเขาตะเกียบนะครับ มีอะไรน่ารักน่ารักรออยู่ จะเป็นอะไรตามผมมาครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับผมแวนเฮลซิงอีกแล้วนะครับ วันหยุดที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับ อย่าลืมมาแบ่งปันเรื่องราวที่ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับอ่ะวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราจะไปเที่ยวกัน ส่วนจะไปที่ไหนเนี่ยติดตามชมกันให้ดีก่อนอื่นถามทีมงานดีกว่าครับว่าเรามีงบไปเท่าไหร่ครับวันนี้ อะไรเนี่ย
นับเอาเองจ้า
โอ้800ก็ดีนะ มีน้อยๆก็ใช้อย่างประหยัดประหยัดจะบ้าแล้วมันจะไปพออะไรเราไปเที่ยวไหนกันเนี่ยแล้วไปกันยังไง
วันนี้นิสสันใจดีครับผมมีรถกระบะสุดเท่พร้อมน้ำมันเต็มถัง
เฮ้ย อ๋อนี่มันเต็มถังด้วย
พร้อมเดินทางเลยครับผม
โอ้โห แบบนี้สนุกแน่นอน ไปทุกคนไปเที่ยวกันครับ โอ้โห นี่มันนิสสันนาวาร่ารุ่นใหม่ล่าสุดนี่นะ กดทำไมรีโมทเขามีระบบ keyless ก่อนออกเดินทางนะครับ เราก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay เปิดเพลงเพราะๆฟัง แล้วก็เปิดแผนที่เริ่มเลยดีกว่า รถนิสสันนาวาร่า Double Cab Pro 4X ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ 190 แรงม้า พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยอัปเดตใหม่ล่าสุดแบบจัดเต็ม ลุยได้ทุกที่ safety ครบจบในคันเดียว ถึงแล้ว โอ้โห ทุกคนหน้าร้อนแบบนี้นะครับ ก็ต้องมามองคนน่ารักกันที่ชายหาด ผมขับนิสสันนาวาร่าพาทุกคนมาอยู่กันที่หาดเขาตะเกียบนะครับ บอกเลยว่าขับขี่สนุกมากๆ แต่ว่าความสนุกยังไม่จบเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อที่ชายหาดมีอะไรน่ารักน่ารักรออยู่ จะเป็นอะไรตามผมมาครับ เขาตะเกียบนะครับเป็นภูเขาสองลูกที่อยู่คู่ขนานกัน และมีโขดหินที่สวยงามยื่นออกไปในทะเลที่นี่จึงได้ชื่อเรียกว่าเขาตะเกียบครับ โดยเป็นเขาที่อยู่ต่อเนื่องจากหาดหัวหิน บริเวณเชิงเขาตะเกียบนะครับทางด้านทิศเหนือคือที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรองค์ใหญ่หันหน้าออกสู่ทะเล ส่วนเขาตะเกียบทางด้านทิศใต้นั้นเชื่อมกับหาดสวนสนปฏิพัฒน์นะครับมีบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบและเป็นส่วนตัวมากๆสำหรับบนยอดเขาตะเกียบนะครับเป็นที่ตั้งของวัดเขาตะเกียบ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระเขี้ยวแก้ว และเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามมากๆของหัวหินครับผม บรรยากาศชายหาดที่นี่เงียบสงบดีมากๆเลยครับ รู้สึกประหนึ่งว่านี่คือหาดส่วนตัวของพวกเรานะครับผมอาจจะมีเพื่อนบ้านที่มาเล่นน้ำบ้างนะครับ ก็ถือว่าดีเลยครับจะได้ไม่เงียบเหงานะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็อยากเล่นม้าแล้วอาจารย์
กี่ตัวดีครับ
โอ้ยตัวเดียวพอ เดี๋ยวเราไปขี่ม้ากันดีไหมทุกคน เขาคิดยังไงฮะ
500มาฮะ
500เหรอเรามี800มันจะพอที่ไหนอะ
พอดิ ก็เหลือต้อง300
แล้วจะนอนกันยังไงอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นม้ากันก่อน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวขี่ม้าถ่ายรูปเช็คอินกันดีกว่านะ
ครับผมไป
อันนี้น้องชื่ออะไรครับพี่
ชาเย็นครับ
น้องชาเย็นนะฮะโหกี่ขวบแล้วครับเนี่ยพี่
ครับผม ประมาณ11 ปีแล้วครับ
ขี่ได้ใช่ไหมพี่
ขึ้นได้เลยครับ
โอเคครับผม
1 2 3โอเคขี่เป็นใช่เปล่า
เคยขี่ครับเคยขี่
โอเคดึงซ้าย <laughs> จับนี่มือหนึ่ง
<laughs> ครับผม
จับนี่มือหนึ่งดึงซ้ายมาซ้ายนะครับ
ดึงซ้ายมาซ้าย
ดึงขวาไปขวา
ดึงขวาไปขวา
ถ้าหยุดดึงเข้าหาตัวนะครับ
ดึงเข้าหาตัว ยกล้อพี่
ไม่เลี้ยวครับ ฟังผมอย่างเดียวผมจะบอกครับ
<laughs> หยอกหยอก โอเคครับไป ขี่ม้าเสร็จเรียบร้อยครับผมแต่ว่ามาถึงทะเลเนี่ยก็ต้องกินอาหารซีฟู้ดสดๆใช่ไหมครับผมมีแหล่งอยู่เดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบมาทำบาร์บีคิวแคมปิ้งกันเย็นนี้จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ
ขี่ม้าไปไหม
ขี่ม้าเหรอไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปแล้วลูกจะกลับบ้านแล้วกัดฟันแล้วอะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดอาหารทะเลสดเขาตะเกียบนะครับผมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยสดมากๆขึ้นจากเรือปุ๊บขายปั๊บ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราได้เลือกไปทำบาร์บีคิวปิ้งย่างซีฟู้ดกันบ้างไปครับผมอาจารย์จ่ายนะวันนี้
ครับผมเดี๋ยวเลี้ยงเอง
เอ้ยต้องงี้ ร้านนี้ก็น่าสนใจนะกุ้งนี่ยังไงนะพี่
กรงนี้เป็นกรงทะเลค่ะ ถ้าเอาไปทำเองโลละ370 บาท อันนี้มันจะแบบว่าเนื้อเยอะอะค่ะ
โลนึงประมาณกี่ตัวพี่
โลนึงประมาณ17-18 ตัวค่ะ
78 ตัวเลยเหรอพี่
17-18
อ๋อ <laughs> เอานี่ด้วยจ้ะเอาปลาตัวหนึ่งครับพี่กินอะไรดีจาน
หอยไหมหอย
หอยไหมเอาโลหนึ่งครับผม เรียบร้อยครับผมแหมเย็นนี้นี่บาร์บีคิวซีฟู้ดอร่อยแน่นอนโชคดีที่ทีมงานเลี้ยง ไปเดี๋ยวไปดูที่พักของเรากันตั้งแคมป์เก๋ๆวันนี้นี่ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้กระบะเขานี่บอกเลยว่าหนึ่งในรุ่นน่ะ ที่เก็บในกว้างขวางแล้วก็สะดวกสบาย ซื้อคันนี้นะจบไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว ทางที่เรามาวันนี้ก็โอ้โหทางโค้งเยอะใช้ได้เลยนะแล้วก็โหดด้วยแต่ว่าไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่านิสสันนาวาร่าคันนี้เนี่ยเขามีระบบ Vehicle Dynamic Control <laughs> อยากรู้เลยว่าคือระบบอะไร
น่าสงสัยยังเลยครับคืออะไรครับผม
ถามให้มันจริงใจกว่านี้ได้ไหม <laughs> มันคือระบบที่ช่วยรักษาเสถียรภาพของรถนะให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเลี้ยวหักศอกหรือโค้งอันตรายก็มั่นใจหายห่วงตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมเลย อยากได้หรือยัง
อยากได้เลยครับขอยืมสัก 20% ครับ
ยืมรถ
เงินนี่แหละครับ
เอาไปทำไม
ดาวไงครับ
อ๋อแล้วใครผ่อนแล้วใครผ่อน
พี่แวนผ่อนครับ
และตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับเราอยู่กันที่บ้านหัวเขารีสอร์ทแอนด์แคมปิ้งครับค่ากางเต็นท์ที่นี่เนี่ยอาจจะแค่หลักร้อยนะครับแต่ดูวิวข้างหลังผมสิครับ นี่มันวิวหลักล้านชัดๆ ที่บ้านหัวเขารีสอร์ทแอนด์แคมปิ้งที่นี่นะครับก็จะสามารถมองเห็นวิวนี่เกาะนมสาวอยู่ตรงนั้นนะครับผมซึ่งตรงนู้นนะครับเขาเนี่ยมีแนวปะการังน้ำตื้นยาว 500 เมตร ให้เราสามารถไปดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นได้ด้วยนะ แต่น่าเสียดายผมมาถึงเย็นไปหน่อยครับก็เลย ไม่มีเรือออกไปแล้วสำหรับใครที่จะมาที่นี่นะครับแล้วก็จะไปชมปะการังน้ำตื้นนะครับก็สามารถติดต่อที่พักได้เลยเดี๋ยวพี่เขาพานั่งเรือออกไปเนอะสำหรับผมตอนนี้เนี่ยคงต้องไปกางเต็นท์เตรียมทำบาร์บีคิวซีฟู้ดกินกันแล้วอ่ะเริ่มเลยดีกว่าไป โอเจเจ๊จัดของเสร็จแล้วแต่การปรุงอาหารเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นอ่ะ มาเดี๋ยวเราเตรียมเนยใส่กุ้งก่อน งามๆ เที่ยวกันมาเหนื่อยๆนะครับผมมาทำอาหารแบบนี้ก็เหนื่อยไปกว่าเดิม <laughs> แต่เรามากับเพื่อนๆมีทั้งความสุข และก็ความอร่อยอยู่ตรงหน้าแล้วเดี๋ยวมาชิมไปพร้อมกันครับทุกคนมา กุ้งเผาได้แล้วครับส่วนน้ำจิ้มเนี่ยมาจากร้านเจ๊แขกซีฟู้ดนะครับผมนี่เขาแถมมาให้ด้วย มันดีมากมันแซ่บมันอร่อยก็คือร้านเจ๊แขกไม่เคยทำให้น้องผิดหวัง สำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนเดี๋ยวเช้านี้ผมพาทุกคนไปหาอะไรอร่อยๆกินแล้วก็ไปชมวิวสวยๆตามผมมาเลย ก่อนจะเดินทางกลับนะครับพอดีว่าทีมงานเนี่ยเขาอยากกินไอติมครับผมก็เลยพาทุกคนมาอยู่กันที่สกู๊ปบีชคาเฟ่อาจารย์ก็เลี้ยงผมอีกสักหนึ่งนะ
ไม่พอแล้วเหรอ
ไม่พอแล้ว สำหรับใครที่อยากจะมา Scoop Beach Cafe นะครับมาไม่ยากเลยครับผมสุดทางเขาตะเกียบนะครับผมอยู่แบบสุดทางหาดฝั่งหาดหัวหินนะตามกันมาก็ได้สวยงามมากๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริป2วัน1คืนของเราในทริปนี้ต้องขออภัยจริงครับเงิน800 บาทผมใช้ไม่พอจริงครับพอดีอยากไปขี่ม้าครับก็เลยเสียรายจ่ายไปเยอะหน่อยแต่โชคดีครับค่ากางเต็นท์ของเราแค่300 บาทเท่านั้นเองแถมทีมงานเนี่ยเลี้ยงอาหารซีฟู้ดโอ้โหอิ่มอร่อยวิวสวยกันมากๆเลยนะครับผมตามมาเที่ยวแบบผมกันได้ใครที่ไม่อยากนอนเต็นท์ที่พักของเราก็มีเป็นบ้านให้เช่าเหมือนกันนะครับผมแบบแอร์เย็นฉ่ำเลยทริปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนิสสันนาวาร่า Double Cab Pro 4X มากๆเลยครับที่ทำให้การเดินทางของเราสนุกยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกโอเค EP หน้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ